เช้านี้เรามีผัดถั่วนะครับ หมูสับนะครับ อืมอืม ผัดถั่วหมูสับจ้า ก็พยายามเปลี่ยนเมนูหลากหลายไม่จำเจนะครับ อืม อืม อ่าใส่พริกหน่อยพอเป็นสีสันนะครับ เช้านี้เรามีต้มข้าวเปียกจ้า ใส่ ซี่โครงหมูนะกระดูกหมูนะครับ แล้วก็มีไส้หมูด้วยจ้านี่นะครับ น้ำนัวๆจ้ะ กระดูกหมูหนึ่งกิโลไปเลยนะครับ เปื่อยๆนะครับ แล้วก็ไส้หมูนะครับ ลากไส้มาต้มเลยนะครับแซ่บๆ น้ำนัวๆจ้ะนะครับ ผงชูรสไม่ใส่นะจ๊ะ น้อยๆไม่ใส่เล็กๆไม่นะครับ นี่เครื่องเยอะๆจ้ะอืม ข้าวเปียกเด้อข้าวเปียกนะครับข้าวเปียก ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ อากาศครึ้มๆยามเช้าเนี่ยกินข้าวเปียกสดร้อนๆจ้ะเรามาคนลาบนะครับ ใส่หอมเข้าไปครับนี่แล้วก็ใส่พริก ตา ครับ สักหน่อยสักหน่อยเอาไม่เผ็ดมากนะครับ น้ำปลาจ้ะ มะนาวนะครับ อืม อืม หอม ผักชีซอยจ้านะครับ ลาบหมูของเราเรา ใส่ไส้หมูนะครับบ่มีหนังหมูอืม อืม หมูสับ รวนรวน อ่ะ เรียบร้อยก็เป็น ลาบหมูของเรานะครับ ลาบหมู จ้ะ เช้านี้เรามี นี่นะครับผัดกุนข้าวผัดกุนเชียงจ้านะครับมีข้าวเย็นเหลือนะครับ ข้าวผัดใส่กุนเชียง สีสันสวยงาม นี่นะครับกุนเชียง กุนเชียงแซ่บเมืองพลพิสัยจ้านะครับโอ้ กำลังสร้างเรือนหอ <laughs> มีช่างมาทำเรือนหอต่ออ่ะ ประมาณนี้นะจ๊ะวันนี้กินแบบง่ายๆจ้ามีข้าวเหลือ ข้าวเย็นเหลือก็เลยมาผัดนะครับกับกุนเชียงนะครับนะ อันนี้เรามีต้มกระดูกหมูจ้า ต้มกระดูกหมูใส่เห็ดหอมนะครับอืมแน่นๆเลยแล้วก็ใส่วุ้นเส้นจ้ะโอ้ อืมครับ โอ้ร้อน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 สดร้อนร้อนจากอากาศครึมๆอีกแล้วนะครับพี่น้อง อากาศกำลังดีดูทรงจะไม่ร้อนเกินไปนะครับนี่ใส่เห็ดหอมจ้าเห็ดหอมจาก คุณหมิงนะครับเห็ดหอมนำเข้าจาก ลักลอบผ่านทางชายแดนไทยลาวนะครับ เห็ดหอมจากเมืองจีนจ้ะเห็ดหอมสดนะครับ จ้า กระดูกหมูแท้จ้ะ จากร้านเจ๊แสงเทียนนะครับ อืม อ่ะจัดไปกินคนเดียวจ้ะไม่แบ่งใครกินคนเดียว เรามี
อืม
ต้มไข่ปลานะครับเน้นไข่ปลาจ้านี่นะครับ
อร่อยอ่ะ ใส่บ๊วย
เน้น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 เลยจ้า
อืมกินอย่างนี้ได้อร่อย
เข้มข้นเข้มข้นเข้มข้นมาก
ไข่ปลาล้วนๆนะครับไข่ปลาล้วนๆอืม
ทำขายไม่ได้อะรุ่นนี้
สุดยอดสุดยอดมีแต่แนวแซ่
แซ่บว่ะ
บอกเข้มข้น
บนี่ ไข่ปลาล้วนๆจ้านะครับนี่นะ
อ้วนเลยไข่ปลาโชคดีได้ไข่ปลาสลิดตัว
ไข่ปลาล้วนๆ ไข่ปลาสลิด
เมื่อวาน
ปลาสลิดเหรอ
ล้วนๆแล้วนี่ก็โยยโยยไก่จ้าวันนี้
เนี่ย
<coughs> วันเกิดครูน้อยจัด
อ๋อ
โดยเป็ด
เต็ม
ลวนลามที่ว่า
โดยเป็ด
โยยเป็ดบางโยยเป็ดโอ้แพงกับไก่อีก
ฉีดยาให้คนไข้แต่ว่า
โยยเป็ดจ้าโยยเป็ดนะครับ
ไปถูตูดเขา
โอ้
เออ
อันนั้นบอก
โยยเป็ดโยยเป็ดนะฮะโยยเป็ด
หมอนั่นเหรอคะ
อันนี้ก็เป็น
หมอ
อืมคนไข้ถอดกางเกงอืมเออ
ยำหมูยอจ้านี่ยำหมูยอนะครับ
จริงๆเขาแค่เปิดแค่ตรงนี้หน่อยเดียวเองมันไม่ให้ถอด
เด็ดๆเลย นี่นะครับ
ถอดกางเกงในอะ
อืม
อีหยังมากมายเนาะพวกนี้ก็ได้
มา อ่ะแล้วก็นี่ยำปลาดุกฟูจ้าของโออินนะครับ โยยโยยเป็ดกับยำปลาดุกฟูนี่ของโออินแซ่บๆจ้ะ
มาส่งจนสิบเอ็ดโมงเลย
อืมเอามาเดินมากินข้าวกันวันนี้ ชุดใหญ่ชุดใหญ่ วันเกิดครูน้อยจ้ะวันเกิดครูน้อย
คือจะกินมากเลย
ชื่อน้อยเฉยๆนะแต่ตัวใหญ่
น้อย
เจ็ดสิบแล้วค่ะตอนเนี้ย
ใช่เช้าวันฝนตกนะครับ วันเสาร์พิเศษจ้ะนี่นะครับ เรามีแกงเผ็ดไก่ ใส่หน่อไม้จ้านะครับ หน่อไม้ไผ่ตรงจ้ะหน่อไม้ใหญ่ๆ <coughs> ใส่ไก่จ้านะครับ ร้อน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  อืม อืม เด็ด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  แกงเผ็ดไก่ใส่หน่อไม้จ้ากินกับขนมจีนก็ได้นะข้าวสวยร้อนๆจ้า หน่อไม้จากตลาดนัดไทยลาวจ้านะครับ ซอยเองนะจ๊ะซอยเอง เรามีผัดคะน้าหมูสับนะครับ คะน้าหมูสับน้ำมันหอยจ้ะ นะครับ เราเปลี่ยนเมนูหลากหลายนะครับช่วงนี้ <coughs> กินผักกินผักได้วิตามิน มียำหมูยอแล้วก็เล็บมือนางนะครับยำตีนไก่จ้าแซ่บๆจ้ะเอ้า น้ำยำเจ้มจน ชวด วันนี้เรามียำหม้อใหญ่นะครับเป็นหมูยอแล้วก็ขาไก่นะครับนี่น้ำยำแซ่บๆจ้ะ ใครได้กินก็ติดใจฝีมือเรื่องเรือเรื่องยำนะครับยืนหนึ่งเรื่องยำนี่ก็จะเป็นหมูยอเป็น ตีนไก่นะจ๊ะเล็บมือนางนะครับเอา เน้นผักเยอะๆนี่นะครับเดี๋ยวมา เราก็จะใส่ทั้งหมดเลยนะครับมา อุ้ยตักละกันเนาะเดี๋ยวตักเดี๋ยวตักละกันครับเอา ตักดีกว่าจ้ะอืม แต่ดูเราก็ต้องเทหมดแล้วแหละเอา <laughs> เพราะว่าเครื่องเราเยอะอ้าวจวดโลดจวดโลด เทคเดียวผ่านจ้ะมานะครับ มานะครับก็ใครที่กลับตัวก็จะ เอาไปฝากด้วยนะครับมา อืม มีแต่กับแก้มให้จ่าน้ำแข็งโซดาให้เขาหาเอานะครับ <laughs> อืมจ้ะ ยำจวดจวดยั่วๆจ้านะครับโอ้ยสีสัน พิเศษพิเศษ ไม่ต้องชิมนะเนี่ยรู้กันจะรู้กัน นะครับ อืมจวดจวดจ้านะครับมา มื้อเช้าที่เร่งรีบนะครับเรามีกุนเชียงติดตู้ไว้จ้านะใส่ตู้เย็นไว้นะครับ สั่งได้นะจ้าโลละร้อยเก้าสิบจ้าไม่มันนะครับแล้วก็ไม่ใส่สีนะครับ เวลาทอดก็คลึงไปคลึงมาจ้ะ มันจะได้ทั่วๆจะได้ไม่ไหม้ฮะเอาไม่ไหม้ <laughs> กุนเชียงเด้อจ้าเด้อทอดกุนเชียงแซ่บเมืองพลพิสัยจ้ะร้อยเก้าสิบบาทสั่งได้นะครับโลละร้อยเก้าสิบนะครับ ไส้กรอกก็มีจ้ะมีไส้กรอกแล้วก็หม่ำหมูนะครับ ไส้กรอกกับหม่ำหมูแล้วละร้อยหกสิบจ้า เรามีนึ่งปลาน้ำโขงจ้านะครับ อ๋อลืมถามชื่อปลาว่าปลาอะไรตายซะก่อน <laughs> ปลาน้ำโขงจ้านะครับเพิ่นเอือบมาให้แล้วนะเอือบนี่ก็คืออ่าหมักแล้วนะครับหมักแล้วใส่น้ำปลาน้ำปูตามภาษานะครับ ตัวนี้ อ่าโลละร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้ประมาณ หกสิบบาทนะครับก็ เกือบครึ่งโลนะครับ พอได้กินพี่น้องพอได้กินจ้ะ เหลือกระเห็ดป่นนะครับนี่ ปลาจะนึ่งปลานะจ๊ะว่าไม่ได้โชว์แจ่วแล้วมีแจ่วอยู่เอ้า มื้อหน้าค่อยโซแจ่ว จ้ะโชว์ปลาไปก่อน ลูกน้ำโขงก็ได้กินปลาน้ำโขงนะจ๊ะ